สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Galaxy A07 นะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้นจาก Samsung ที่สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆนะครับแค่ 2,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับกับรุ่นเริ่มต้นเนาะสเปคภาพรวมดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของชิปเนี่ย Helio G99 ซึ่งปกติอยู่บนมือถือ 4-5,000 บาทเนาะแต่รุ่นนี้ 2,000 กว่าบาทก็ได้ใช้แล้วนะครับเราจะเห็นว่าการเข้าแอปอะไรต่างๆเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าแรมจะใส่มาเท่าเดิมคือ4 กิกก็ตามนะครับมาดูตัวจริงเลยดีกว่านะตัวหน้าจอเนี่ยก็มากับจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ เป็นจอ PLS LCD เหมือนเดิมนะครับ ความละเอียด HD Plus Refresh Rate 90 Hz นะครับ ก็เป็นจอเดียวกับ Galaxy A06 นั่นเอง การแสดงผลอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ มุมมองการแสดงผลอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ความสว่างก็กลางๆเหมือนกันนะครับ พอสู้แสงแดดเมืองไทยได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ขนาดเนี่ยผมว่าลงตัวเลย ขอบจอเรียบสนิทครับ body บางลงนะจาก 8 มิลลิเมตรเหลือ 7.6 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ การดีไซน์ก็ยังเป็น Key Island เหมือนเดิมนะครับ มีสแกนนิ้วตรงนี้และสแกนเร็วซะด้วยนะครับ พอเชื่อมต่อครบ USB Type C หูฟัง 3.5 ลำโพงเป็นแบบลำโพงเดียวนะครับ ฝาหลังมีการปรับเล็กน้อยนะครับ ก็ดูดีนะ คือมันดูแบบไม่ใช่มือถือ 3,000 กว่าบาทเนาะ นี่มันคือ 2,000 กว่าบาทนะครับ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมพร้อม Depth Sensor ขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้มากับ Android 15 เวอร์ชันล่าสุดครอบด้วย One UI 7.0 นะ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Galaxy A17 หรือ Galaxy รุ่นอื่นๆของ Samsung ซึ่งเป็นข้อดีนะ เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมีเยอะกว่าชาวบ้านนะครับ ถือว่ามาครบเลยนะครับ แถมความ smooth เนี่ยถือว่า smooth ขึ้นเพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ชิปที่เร็วแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ครบเลยนะครับ การเชื่อมต่อรองรับทั้ง Wi-Fi Bluetooth ต่างๆนะครับ มี Quick Share มี Android Auto Smart Thing ที่เอาไว้ควบคุมพวกอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับ เรื่องการตั้งค่า Display ก็สามารถปรับนะ refresh rate ได้สูงสุดที่ 90 นะครับ แล้วก็มีเรื่องของฟอนต์นะครับที่ปรับได้ หลากหลายขนาดมากๆนะครับ ผมเข้าใจว่าหลายคนน่าจะซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้นะครับ นี่คือรุ่นที่ปรับ ตัวหนังสือได้หลากหลายไซส์ที่สุดแล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ มีเรื่องของ screen zoom ด้วยนะครับ screen zoom คือการซูมเข้าไปอีก เพื่อใช้งานได้อย่างสบายตามากยิ่งขึ้นนะสำหรับใครที่ซื้อไปให้สวให้คนแก่ใช้ ผมว่าซัมซุงนี่โคตรตอบโจทย์แล้วนะครับ แล้วยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ฟีเจอร์ที่เขาขายคือเรื่องของ Auto Blocker นั่นเองนะครับ ซึ่ง Auto Blocker คืออะไร มันคือฟีเจอร์ที่เอาไว้บล็อกการ install จากแอปจากภายนอกนะครับ จะเป็น APK เป็น Sideload หรือเสียบ USB อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถลงได้นะครับ แล้วเราสามารถเปิด maximum restriction ได้อีกนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่มเรื่องของพวกการแชร์หรือการอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะบล็อกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ซึ่งดีเพราะว่าตัวนี้ ตอนนี้มันเขาเรียกว่าพวกแอปมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวโดนเยอะมากนะครับ แบบหลอกให้ลงแอป หลอกให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมี pop-up ขึ้นมา แน่นอนครับ ผมว่าน่าจะมีการเอ๊ะบ้างเนาะนะผมลองให้ดูแล้วกัน นะ สมมติผมโหลด APK แล้วลง เนี่ย มันเด้งขึ้นมาแบบนี้ มันต้อง A แล้วทำไมมันลงไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ช่วยชีวิตนะครับสำหรับใครที่ ซื้อให้พ่อแม่ใช้ผมแนะนำนะเพราะค่ายอื่นไม่มีนะครับ โอเคเรามาดูตัวฟีเจอร์อื่นต่อนะครับก็นอกจากตัว Auto Blocker หรือพวกความปลอดภัยต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องของการใช้งานแบบฟีเจอร์อื่นๆนะมันจะอยู่ในนี้ครับ Advanced Feature นะครับทั้งเรื่องของ Multi Window ที่สามารถนะครับเปิด 2 หน้าจอได้แล้วก็มี Dual Messenger ซึ่งเป็นโคลนแอปนั่นแหละแต่ก็จะใช้งานได้เฉพาะโซเชียลนะครับโดย 2 หน้าจอก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือเราสามารถกดนะครับเนี่ยแล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็น Split Screen ก็คือเป็นแบ่งครึ่งหรือเป็นแบบ Pop Up นะครับถ้าผมแบ่งครึ่งผมก็เลือกอีกแอปหนึ่งขึ้นมานั่นเอง เนี่ยใช้งานได้ครบนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นค่ายคู่แข่งอ่ะบางทีเขาก็จะมีบางอย่างแล้วก็เสียบางอย่างไปนะครับเนี่ยพอรุ่นนี้ใช้ Helio G99 นะครับ antutu ขึ้นมา 400,000 เลยปกติถ้าเป็นชิปแบบ Helio G81 Ultra หรือเป็น Unisoc เนี่ยมันจะอยู่ 200,000 กว่านะครับซึ่งตัวนี้แม่งล่อมา 400,000 เลยแล้วก็ ใช้ Memory UFS 2.2 อันนี้ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะกับมือถือราคาแบบ 2-3 พัน ซัมซุงใช้ของดีนะครับรุ่นนี้ใช้ได้
The Ballista. Our Slayer Lane tower is under attack.
สำหรับกล้องก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับโดยรุ่นนี้ก็มากับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับก็มีฟีเจอร์พื้นฐานต่างๆนะครับอย่างวิดีโอเนี่ยเราก็ถ่ายได้ที่ Full HD ปกตินะครับมี Portrait ที่สามารถปรับในเรื่องของ Effect Blur ได้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เยอะไปกว่านี้นะครับแล้วก็มีโหมดอื่นๆอย่างพวก Hyperlapse โหมด Food นะครับแล้วก็โหมด Pro ก็ต้องบอกว่าแง่ฟีเจอร์การใช้งาน Galaxy A07 เนี่ยชนะขาดเลยนะครับ คือฟีเจอร์ของเขาเนี่ยมาครบจริงๆ แล้วได้อัปเกรดถึง 6 เวอร์ชัน6 ปีนะครับ คือเป็นมือถือรุ่นล่างที่อัปเกรดยาวมากๆนะครับ body design ต่างๆ ก็พกพาง่ายขึ้นนะครับ body บางลงเล็กน้อย แล้วก็มีสแกนนิ้วอะไรต่างๆ ครบพอเชื่อมต่อกรอครบนะครับ ศูนย์บริการมีแน่นอนนะครับของ Samsung เนาะก็ต้องบอกว่าเป็น รุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดีนะครับ คือซื้อมาใช้งานยาวๆได้แบบอาจจะไม่ได้เล่นเกมอะไรมากนักนะครับ เรายังสามารถลงแอปผ่าน Play Store ได้ปกติ จะเป็นธนาคารทางรัฐเป๋าตังต่างๆ สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ รวมถึง Google Service ต่างๆ แง่ของกล้องอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ แต่เรื่องของ ที่จะสู้ค่ายจีนไม่ได้คือเรื่องของแบตเตอรี่เนาะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ค่ายจีนเขาใส่แบบแบต 7,000 แบต 6,000 มานะครับ ตัวนี้ยัง 5,000 อยู่นะครับ ก็ยังเป็นข้อจำกัดที่หลายคนก็อาจจะซีเรียสว่าฉันอยากได้แบตเตอรี่ที่อึดกว่านี้นะครับ ก็ต้องยอมรับนะ ต้องแลกกัน ด้านราคาเริ่มต้นที่ 2,000 กลางๆนะครับ กับความจุ 64 ส่วน 128 เริ่มต้นประมาณ 3,000 กว่านะ กด YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปเก็บโค้ดส่วนลดผ่อนได้ตามปกติ วางจำหน่ายแล้ววันนี้